สวัสดีค่ะ เราจะไปเดินเล่นกันเช้าๆวันนี้ฝนไม่ตก อากาศดีปลอดโปร่งโล่งใจ ดูสิแสงสีทองผ่องอำไพเช้าๆ ทุกวันเดินไปแต่ ข้างหลังวันนี้จะเดินไปข้างหน้า ทุกวันพรจะพาไปเดินตรง สนามฟุตบอลเนาะ นี่อาคารยุทธวิธีซึ่งอยู่ติดกับที่บ้าน ออกมาถ้าเดินด้านข้างก็จะมาเจอตรงนี้ แล้วเราก็จะไปทางนี้เพื่อจะเดินไปข้างหน้า นี่ถ้าจำได้ ขนุนต้นเนี้ย เขาเรียกชัมปะดะขนุนเนาะพรเคยลงไปหลายรอบแล้ว ของบ้านนายแต่นายไม่อยู่ อยู่ที่นี่ดูมะม่วงสิ นะที่อยู่บนหลังคาโรงรถเห็นไหม เห็นไหมว่ามันดกแค่ไหนแต่ละต้นเนี้ย ดกมาก วันหยุดวันอาทิตย์ก็จะโล่งๆหน่อย นี่ขนาดเช้าๆนะเพิ่งจะ6 โมงกว่าแสงนี่โอ้โห เพราะว่าฝนเพิ่งหยุดไป เห็นไหมเอ่ยมะม่วงข้างบนเพิ่งออก เล็กๆเล็กๆเต็มเลยเห็นไหมคะ ข้างบนก็จะมีนกเกาะอยู่ เดินดีๆ ตรงนี้ วายแกว่งอีกแล้วขอโทษ นี่แล้วก็มาถึงด้านหน้าแล้วครับ มองไปทางขวามือก็จะเป็น ศาลาที่ประดิษฐานพระพุทธรูปและก็ เป็นเหมือนศาลา ประดิษฐาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่ ที่นี่ก็เรียกคู่บ้านคู่เมืองอันนี้ไม่ใช่เมืองอันนี้เป็นสำนักงาน ฝั่งตรงกันข้ามก็จะเป็น สถานีตำรวจภูธรนครสวรรค์ เราจะอยู่ฝั่งนี้ ดูนกอะไรไม่รู้กุ๊กวิกกุ๊กวิกลั่นไปหมด เราไม่ข้ามถนนไปเด้อเราอยู่ฝั่งนี้นี่ ตำรวจภูธรนครสวรรค์ คนละอย่างเด้อฝั่งโน้นก็จะเป็นสถานีตำรวจฝั่งนี้ก็จะเป็น กองกำกับ อันนี้คือดอก สะเหลาหรือตะแบกเนาะ
ตำรวจจับ
ดูยาก
ตำรวจมาให้ความ
เราจะเดินไปยืดเส้นยืดสาย แค่อยากเดิน ยืดเส้นยืดสายเนาะเช้าๆเห็น บรรยากาศมันดีฝนก็ไม่ตก เมื่อวานฝนตกไม่ได้เดิน อดเลยไม่ได้เดินเลย ถ้าเกิดพอเดินแกว่งเร็วไปก็ขออภัยเด้อ อยากให้ดูเฉยๆ เหมือนได้มาเที่ยวเอง สวยนะเนี่ยต้นอย่างเนี้ย เนี่ยกำลังแตกยอดอ่อนๆเห็นไหม ต้นนี้ยังลูกยังไม่ออก ต้นก็เป็นชั้นเป็นชั้นเหมือนฉัตรเห็นไหม ข้างบนก็จะมีรังนกอยู่นู่นเนี่ย สวยให้ความร่มรื่น อันนี้จะเป็นพอถอพิสูจน์หลักฐานนครสวรรค์ งานส่งกำลังบำรุงตำรวจภูธรนครสวรรค์ จะเจอน้องหมาหมาอีกไหมไม่รู้แถวนี้ ก็ชอบมาเอาหมามาทิ้งมาปล่อยไว้ ส้มโอกิ่งฉีกหมดแล้ว เนี่ยได้ฝนแล้วไม่กี่วันเดี๋ยวก็จะกลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิมมันลูกร่วงหมดแล้วเพราะมันแล้ง อันนี้ฝนเพิ่งตกไปเมื่อวาน ถึงไม่มากไม่มายก็พอช่วยให้หญ้ามันเขียวได้แหละ ร่วงหมดแล้วครับพี่น้อง นี่เสียงนกดูดิตูตูตูโน่นมันข้างบนมีนกเขาอยู่สองตัว ที่สายไฟนั่นน่ะ เห็นไหมเอ่ย ตูตูตู ตูตู ส้มโอจะส้มโอส้มโอจะส้มโอ กาเหว่านี่เขาเสียงดีจริงๆไม่ว่าอยู่ตรงไหนเสียงดีตลอด เราไปเดินต่อ ไปทางนี้ดีกว่า ดู มาเดินดูข้างๆ ก็จะจัดสวนหย่อมเล็กๆเอาไว้เพื่อ ผ่อนคลายเนาะ เวลาเหนื่อยจาก หน้าที่การงานก็จะเดินออกมาข้างนอก นี่มีสวนหย่อมเล็กๆน่ารักน่ารักน่าชังน่านั่งสบายสบาย มีต้นโมกด้วยโมกนี้หอมนะโน่นเห็นไหมเอ่ยต้นโมก ที่นี่จะเต็มไปด้วยมะม่วงต้นเล็กต้นน้อยมีลูกทั้งนั้นแหละ เห็นไหมต้นโน้นก็ออกลูกแล้วเนี่ย ต้นเล็กๆต้นนี้ก็ออกแล้ว
R E B S N R E P
ชอบไอ้เนี่ย ดอกไม้เล็กๆเนี่ย อันนี้เป็นพุทธอันโน้นเป็นโมกต้นโน้นนะ
I E ตา E E ตา
อันนี้คือข่อย เมื่อวานพรก็ถ่ายไปนะไอ้โน้นเขาปล่อยให้เป็นธรรมชาติให้มันออกลูกเนาะ แต่เนี้ยก็แต่งเป็นเหมือนไม้ ก็เรียกอะไรอะไม้ดัด แต่งให้มันเป็นทรง ส้มโอจ้าส้มโอหวานหวานจ้า อันนี้เป็นพันธุ์ข้าวแตงกวาหวานหวานเด้อ ขึ้นมาดูข้างบน